สามรอบนะจ๊ะสามรอบ
รอบที่หนึ่งไปแล้วนะคะ หาอยู่ไหนก็หาหาหาหน่อยแล้ว
โอ้ ยโอ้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 ย เอาดังๆกว่านี้อีกนิดนึงโอ้ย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  เห็นวอยอยู่สองวีไปไหนแล้วเอากล้วยหายแล้วเว้ย เฮ้ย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 
อีกหนึ่งรอบนะคะ หัวหมากชนกันแล้วค่ะตอนนี้
เอาสามก่อนแล้วใส่เต็มโอ้โหรอบหนึ่งแล้วโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย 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 เอาซื้อต่อ
ต้องขออนุโมทนาคุณโยมแมวด้วยนะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานปีใหม่ ร่วมกับมูลนิธิวัดพุทธิรัตนาราม แล้วก็ญาติโยมทุกท่าน
ขอความสงบหน่อยเนาะขอความสงบหน่อยนะคะ ท่าน ทุกท่านคะทุกท่านคะขอความสงบหน่อยนิดนึงเนาะ เรากำลังจะร่วมถวาย ทานเนาะถวายทานขอความสงบหน่อยขอฟังเสียงหลวงตาหน่อยนะคะ ขอความสงบนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
เอา ต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยเอา หนึ่งสองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสกุละ
บังสกุละ
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุละ
ปังสกุละ
จีวรานิ
จีวรานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร
ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี
ส่ว้นบุญส่วนกุศลนี้
ไปให้แก่
ไปให้แก่
นึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปนะ ที่เรามีโอกาสมาทำบุญวันนี้ ขึ้นปีใหม่วันนี้ก็แผ่บุญกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับดับขันไปด้วย และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล
จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทำบุญอุทิศ
ทำบุญอุทิศ
ไปให้ในวันนี้
ไปให้ในวันนี้
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ญ สาธุ
สา ธุ
โยมแมวประเคนก่อนเนาะ
พนมมือน้อมใจรับบุญนะคะ
ประเคนต้น นกยุง ต้นหางนกยุงยกอ๋อยกไหวไหมนี่อ๋อสา
สาธุ
รีบเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวจะบินไปก่อน อ่าโยมร้านนี้อ่า ประเคนประเคนของโยมนี้อ่า สา
สาธุ
อ้าวคุณแมวคุณรับประเคน อ่า สา
สาธุ
อ่ารับเดี๋ยวพิจารณาผ้าบังสุกุลก่อนอย่าเพิ่งกรวดน้ำเด้อ อืม สาธุ ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพวันนี้ ประกาศให้ทราบว่าโยมแมวหรือว่าป้าแมวครูแมวหลายอย่างชื่อจริงสุพินดามหาวัน เป็นเจ้าภาพจัดงานทำบุญวันขึ้นปีใหม่ เป็นปีแรกเป็นครั้งแรกตอนแรกว่าจะไปจัดที่บ้านก็คงไม่ไหวเพราะว่าญาติโยมเยอะก็เลยมาจัดใกล้ที่นี่ห่างจากบ้านโยมแมวแค่สองนาที ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดงานปีใหม่ร่วมกับมูลนิธิวัดพุทธิรัตนารามซึ่งเป็นมูลนิธิตั้งใหม่เพิ่งตั้งได้สองเดือน และก็คุณครูแมวก็มีเจตนาจะหาระดมทุนเข้ามูลนิธิเพื่อจะหาสถานที่โยมแมวอยากได้วัดมาก ให้หลวงอาไปพักราคาสามร้อยห้าสิบหลวงอาว่าไปหานักเรียนที่นั่นห้องหนึ่ง <laughs> สี่คน <laughs> อยู่ไม่ได้ก็พยายามจะหาบ้านให้วัดให้ญาติโยมอาตมาจะสร้างวัดให้ ให้ให้แก่ญาติโยมเป็นหลังที่สอง โยมแม่ก็เลยประกาศเป็นเจ้าภาพจัดปีใหม่ ต่อไปแล้วก็จัดสงกรานต์ขึ้นต่อไปอีกแล้วก็สนุกสนานร่วมทำบุญมีความสุขเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้แล้วก็มีโยมร้านนี้มาร่วม สมทบทุนเข้ามูลนิธิอีกแล้วก็มีโยมรัฐโยมแหมวจากไฮโฮเปิลมาร่วมทำบุญอีก วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ในมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มาทำบุญทำกุศลมาสร้างบุญบารมีของเราเพิ่มขึ้นอีกต่อไป เพราะว่า วันเวลาผ่านไปปีหนึ่งผ่านไป ทำให้เรานึกถึงว่าเราจะต้องสร้างแต่คุณความดี ปีนี้เป็นปีแรก บุญปีใหม่ครั้งแรกเดือนแรก การเวลาผ่านไปผ่านไปนี่มันไม่หวนกลับขึ้นมา แต่ว่าเราสามารถเพิ่ม ความดีของเราสืบสืบต่อไปเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปีแรกสามร้อยหกสิบห้าวันก็ผ่านไปแล้วยี่สิบกว่าวันเพราะฉะนั้นการเวลาผ่านไปผ่านไปญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ควรประมาทในชีวิตว่าชีวิตเราเนี่ยยังมีมากเรายังแข็งแรงอยู่เรายังไม่เป็นอะไรแต่ว่าวันเวลาผ่านไปมันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย หดหายไปด้วยแต่ว่าสิ่งที่ไม่หดหายไปก็คือคุณงามความดีการที่เราทำความดีบุญกุศลก็จะติดตามตัวของเราไปตลอดไป วันนี้เป็นโอกาสดีที่ญาติโยมทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจกันมาจัดงาน วันขึ้นปีใหม่ ได้ร่วมทำบุญลงทานมีหลายเจ้าภาพเหมือนกันแล้วก็ญาติโยมที่ร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีด้วย จตุปัจจัยที่ ญาติโยมได้ประกาศได้บริจาคหลวงอาก็ประกาศทางเฟซบุ๊กบ้างแล้วก็ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาได้รับรู้รับทราบกันเป็นจำนวนมากแล้ว ส่วนโรงทานนี้ก็หลายโรงทานด้วยกัน ครูแมวก็ รับรู้รับทราบหมดนะและญาติโยมทุกท่านมีทั้งครูแมวทำอาหารห้าหกอย่าง โยมเดือน โยมสุนทวินโยมแพนโยมน้อย และใครอีกนะ <laughs> โยมอุดมโยมอุบล ครูจอย โยมพันด้วยหลายท่านนะที่ไม่เอ่ยนามก็ขอขออนุโมทนาที่ได้ญาติโยมทุกท่านได้ทำบุญด้วยทำทานด้วยให้ทานด้วย ในโอกาสในวันขึ้นปีใหม่วันนี้ก็ขออำนวยคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านทุกคนประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือมีอายุยิ่งยืนยาวนาน วรรณะผ่องใส สุขะมีความสุขทั้งกายและทางใจพละมีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งในการต่อสู้ ชีวิตในการดำรงชีวิตสืบต่อไปและก็อธิษฐานให้ครอบครัวทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปตลอดไปเทอญ ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศ ตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา รังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโร
อภย
ยาเวราโสกาสัตตุจุปัตวา อเนกา อันตราย
ยา
ปิเวนาสันตุอาเสสโตสยสิทธิทนังลาภังโส ทิภาพยัง
สุขัง
พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ครัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภาเว
เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต สัพเพพุทธาภลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลาคังพันธา มิสัพพาโสสัพเพพุทธาภลา
ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
อรหังสัมมาพร้อมกันอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะขออนุญาตลงอาก่อนอื่นขอบคุณพี่แมวนะคะพี่แมว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ